ช่วยแก้ขัดได้ค่ะ
ขัดได้ขัดได้
ช่วยแก้ขัดได้ค่ะ
<laughs> วันอาทิตย์ก็ต้องสีแดงนะคะ วันนี้วันอาทิตย์จ้า สีแดงมาจ้า <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> Phuthita in Sweden อีกแล้ว มันเป็นเหตุอีกแล้วค่ะทุกคนที่ว่า เอ่อ น้องช่อไปดูหลายๆบ้าน แล้วหลายๆบ้านก็ทำแบบว่าตำส้มตำอีกแล้ว แล้วมัน มันสะเทือนน้ำลา
เทือนน้ำลายเทือนน้ำลาย
สะเทือนน้ำลาย
ย มันสะเทือนต่อมน้ำลายน้องช่อค่ะ วันนี้น้องช่อก็เลยจะมาตำส้มตำค่ะทุกคน แต่ว่าไม่ได้อาจจะไม่เหมือนกับ เอ่อ บ้านอื่นๆที่น้องช่อเข้าไปดูนะคะ แต่มันก็ช่วยแก้ขัดได้ค่ะ
แก้ขัดได้แก้ขัดได้
ช่วยแก้ขัดได้ค่ะ
<laughs> มันเป็นเหตุจริงๆนะ คือเวลาเรา เวลาน้องช่อที่แบบว่า เวลาเข้าไปดูคลิปเพื่อนบ้าน หรือเพื่อนๆของน้องช่อที่อยู่ใน อ่า ตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันใช่ไหมคะ จะเจอทุกคนแบบ กินแบบยั่วยวนมากอะค่ะ ก็เลยตะบะแตกค่ะทุกคน วันนี้ก็เลยจะมาตำมะละกอค่ะ แต่ว่าจะมาตำแบบดิบๆนะคะ ใน ในความหมายของช่อในดิบๆก็คือ ตำแบบไม่มีผักไม่มีเครื่องปรุงเหมือนพี่ๆเขาอะ แต่ช่อก็จะกินเหมือนเดิมก็คือวันนี้ช่อจะต้มไข่แล้วก็ ลวกเส้นหมี่เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ทานกับแคบหมูตัวนี้ นี่ค่ะ อืม อยากมีผักแบบเหมือนเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า <laughs> มันไม่มีค่ะ ก็เลยจะตำแบบดิบๆค่ะ ไปค่ะ ไปตำส้มตำกันค่ะ คราวที่แล้วช่อโดนเอ็ดเรื่อง อ่า ตำส้มตำนะคะ ที่ว่าแฟนบอกว่า อ่า ตำเสียงดังอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ช่อก็เลยเอา ผ้ามาลองเพิ่มค่ะ แต่ว่าวัน อ่า วันนี้มันเป็นวันอาทิตย์ ทุกคนน่าจะตื่น น่าจะยังไม่ ทุกคนน่าจะตื่นนะคะ น่าจะไม่มีใครนอนแล้วล่ะ น่าจะพาเด็กออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายสามสิบแล้วค่ะ อืม วันนี้วันอาทิตย์นะคะ บ่ายสามสิบแล้วค่ะ คิดว่า น่าจะไม่มีคนแล้วล่ะ แต่ว่าเราก็ อ่า อยู่ร่วมกันแล้วอะเนาะ เนี่ยค่ะ ใช้ผ้าสองผืนนี้เลยค่ะ อ่ะ <laughs> เหมือนเดิมค่ะ พริก แพง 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 <laughs> ใช้พริก เอ่อ วันนี้ตำมะละกอนะคะสับเยอะก็เลยใช้ทั้งหมดอ่ะเจ็ดเม็ดค่ะทุกคน
นะคะ
ใช้พริกเจ็ดเม็ดค่ะ พริกแพง <laughs> มาค่ะ มาเริ่มกันเลย กระเทียม พริกเจ็ดเม็ด โอ้ย ว้าย <laughs> นี่ เสร็จแล้วค่ะ ส้มตำแบบดิบๆของน้องช่อ <laughs> บอกแล้วว่าไม่มีผักแค่แบบว่า ตำให้ตัวเองหายอยากด้วยความที่เพื่อนๆหลายๆบ้านเอามายั่วค่ะนี่ค่ะส้มตำแบบดิบๆเลยนะคะไม่มีไม่มีผักเลยเพราะว่าในตู้เย็นน้องช่อไม่มีผักเลยตำดิบๆเลยวันนี้มีแค่ เส้นหมี่แคบหมูไข่สี่ฟอง <laughs> แล้วก็ส้มตำค่ะตอนแรกอะคิดว่าสีสันเขาน่าจะไม่เผ็ดมากนะคะดูทุกคน แดงมากค่ะ <laughs> แดงกว่าเสื้อช่ออีกหรือว่ามันเป็นที่เสื้อช่อก็ไม่รู้นะไป น้องช่อจะไปกินแล้วกลืนน้ำลายแล้วค่ะขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะที่เป็นกำลังใจให้กัลยาณมิตรที่ดีให้น้องช่อค่ะขอบคุณทุกคนที่มา
ให้น้องช่อที่
subscribe ขอบคุณทุกคนที่มาคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆคนที่กดกระดิ่งเพื่อรอรับ ชมคลิป ต่อต่อไปของน้องช่อค่ะขอบคุณมากค่ะ